สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์พสุค่ะ
สวัสดีครับคุณเก๋ครับ
ค่ะ วันนี้กลับมาในรายการของห่วงใยไทย Business นะคะ กับสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยนะคะ ก็มาพบกับ มองหลายมุมนะคะ ก็ยังเรียนท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะคะว่าทั้งรู้สึกแฟนของอาจารย์พสุก็เยอะนะคะ รองศาสตราจารย์ดร.พสุ เดชะรินทร์นะคะ จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคำว่ามองหลายมุมนี่เราก็พูดถึงเกือบจะสิ้นไตรมาส1ของปี 64 แล้วนะคะ
ครับ
ปีใหม่ เรื่องของวิกฤตโควิด -19 ก็ยังอยู่กับเรานะคะ เราก็หวังว่าวัคซีนคงมาถึงประเทศไทยเร็วๆนี้นะคะ แต่ก่อนที่วัคซีนจะมาถึงก็ยังฝากเอาไว้นะคะว่าต้องรักษาสุขภาพกันนะคะ แล้วก็อะไรที่เราช่วยเหลือกันได้นะคะ ภาคธุรกิจ เรามองเห็นตัวเลขทางเศรษฐกิจหลายๆตัวก็จะเห็นว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยคงต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ ภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็อาจจะมีผลกระทบ ยาวมากกว่าที่เราคิดนะคะ ดังนั้นในหัวข้อในวันนี้เราจะกลับมาพูดกันเรื่องว่า Resilience กับแนวคิดที่มาแรงในยุคโควิด ก่อนอื่นต้องถามอาจารย์ก่อนว่าความหมายของ Resilience คืออะไรคะ
จริงๆต้องเรียนคุณเก๋กับท่านผู้ชมอย่างนี้นะว่าคำว่า resilient เองเนี่ยในช่วงหลังเองผมพอดีไปรีวิวพวก journal พวกงานของต่างประเทศเยอะพอสมควร แล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่อง resilient ในฐานะที่เป็น สิ่งที่องค์กรจะต้องมีเพื่อพลิกฟื้นจากโควิด เคยพยายามหาความหมายภาษาไทยอยู่เหมือนกันนะครับแล้วความหมายภาษาไทยก็ใช้คำว่ายืดหยุ่น ซึ่งจริงๆต้องเรียนว่ามันไม่สามารถที่จะจับความหมายของคำว่า resilient ได้ทั้งหมด
มันจะเป็นความหมายของหลายๆตัวมารวมกันไหมคะ
ใช่ครับ
คราวที่แล้วเราพูดเรื่อง agility
ครับอันนั้นคือ flexibility คือยืดหยุ่นพลิกไปพลิกมา แต่จริง resilient ผมมองอย่างนี้นะครับครับ คือคุณเก๋หรือท่านผู้ชมลองนึกภาพนะว่าองค์กรนะที่โดนผลกระทบ ได้รับผลกระทบจากวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิดหรือวิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาต้องมีสภาวะอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อได้รับผลกระทบแล้วเขาต้องสามารถที่จะทนต่อแรงบีบคั้น ต่อแรงกดดันตรงนั้นได้ เมื่อทนได้แล้วเนี่ยเขาจะต้องมีความยืดหยุ่นพอสมควรที่จะปรับตัว ปรับตัวเสร็จเขาต้องสามารถกลับมาสู่ภาวะเดิมได้ แล้วก็สามารถขยายต่อไปได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเรียนเป็นภาษาไทยง่ายๆ มันก็มีสี่องค์ประกอบ 4 ส่วน ก็คือต้องทน นะต้องยืดนะต้องเด้ง และต้องขยาย
อืม
นะคุณเก๋หรือท่านผู้ชมนึกถึงลูกบอลนะที่เราบีบลูกยาง
อืม
ใช่ไหมครับ คือไอ้คำว่า resilient เองมันมาจากเรื่องของพวกวัสดุศาสตร์นะว่าเมื่อเจอกับแรงกดดันจากภายนอก ตัวลูกยางนั้นอ่ะมันจะต้องมีสามารถทนไม่ปริไม่แตก ก็เหมือนกับองค์กรธุรกิจ เจอภาวะวิกฤตเศรษฐกิจต้องสามารถอยู่รอดได้
อืม
ไม่ใช่แบบเจ๊งไปหรือประสบปัญหาในขณะเดียวกันต้องมีความยืดหยุ่น คือไม่ใช่แบบแข็งต้านอย่างเดียวแต่ต้องสามารถยืดหยุ่น ต้องสามารถที่จะปรับตัวได้ ยืดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสภาวะเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทาง ต้องสามารถเด้งกลับมาอยู่ในรูปแบบเดิมได้ และนอกจากเด้งกลับมาอยู่ในรูปแบบเดิมแล้ว สุดท้ายจะต้องสามารถขยายต่อไปได้ด้วย
อืม
นะครับ หลายคนจะชอบพูดนะครับว่าครั้งนี้มันเป็น crisis แต่ทำยังไงถึงจะไม่ทำให้ crisis ครั้งนี้เสียเปล่า
อืมให้มันเป็น opportunity ให้ได้เป็นโอกาสทางธุรกิจ
ใช่ครับ ครับ ที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า don't waste a good crisis นะอย่าสูญเสียไอ้โอกาสจาก crisis ดีๆครั้งนี้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า resilient organization คือองค์กรจะต้องทนรับ กับวิกฤตได้ สามารถยืดหยุ่นปรับตัวได้ แต่ขณะเดียวกันกลับมาสู่สภาพเดิมได้โดยเร็ว และขยายตัวออกไปได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ฟังที่อาจารย์พูดมาเรื่องของ ตัวคุณสมบัติที่คล้ายๆลูกบอลตรงเนี้ยถ้าเกิดท่านไหนอยากให้ ในบริษัทได้เห็นภาพชัดๆก็อาจจะมีการอาจจะกิมมิกนะคะ
ครับ
ทำลูกบอลแจกแล้วก็มีการเขียนอะไร เป็นคำขวัญที่ลูกบอลเช่น opportunity หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะให้พนักงานมีกิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งเรากลับมาถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะมี2องค์ประกอบที่สำคัญที่เราคุยกันมาในหลายๆครั้งในรายการมองหลายมุมนะคะ leadership กับเรื่องของคน
ใช่ครับผมจริงๆผมเองผมมองอย่างนี้ครับว่าตัว resilient organization เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบเรื่องคนเรื่องผู้นำอันนี้สำคัญมากแต่ขณะเดียวกัน การที่จะเป็น resilient ได้เนี่ยสิ่งที่ต้องมีเข้ามาด้วยก็คือตัวระบบ
อืม
องค์กรต้องมีระบบในการบริหารจัดการระบบโลจิสติกระบบอะไรต่างๆเนี่ยที่เข้าที่เข้าทาง แล้วที่สำคัญที่สุดคือเรื่องวัฒนธรรมองค์กร
อา
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือจะมองในสี่ส่วนนี้ว่าเรื่องของ
ค่ะ
leader นะเรื่องของระบบ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของคนและเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร
ค่ะ
สี่อย่างนี้ต้องมีพร้อม
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นของผมคือ วิกฤตครั้งนี้มันเริ่มมาแล้วมันผ่านมาแล้วมันใกล้จะหมดสิ้นแล้ว แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าวิกฤตครั้งต่อไปจะมาเมื่อไหร่
อืม
นะสิ่งที่องค์กรจะต้องเตรียมพร้อมคือว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถสร้างความพร้อมของตัวเองเนี่ยให้เป็น resilient organization
เหมือนมีภูมิคุ้มกัน
ใช่นะครับสามารถที่จะทนต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้ได้
อืม
ทนเสร็จแล้วมีความยืดหยุ่น ปรับตัวได้ ปรับตัวเสร็จแล้วกลับสู่สภาวะแบบเดิมได้ และขณะเดียวกันขยายต่อไปได้
อืม
นะครับ
ค่ะก็หรือในขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการปรับ โครงสร้างองค์กรนะคะเพราะหลายบริษัทตอนนี้ก็เริ่มหันมาทำเรื่องของการปรับโครงสร้างองค์กรนะคะแต่จริงๆแล้วการที่จะให้มันยั่งยืนจริงๆเนี่ยบางธุรกิจอาจจะต้องปรับในเรื่องของ business model เลยใช่ไหมคะอาจารย์
โครงสร้างองค์กรผมมองว่าเป็นเพียงแค่ปลายเหตุ
อืม
นะถ้าเกิดมีการเคยเจอหลายองค์กรเหมือนกันนะที่มีปรับโครงสร้างอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม
นะเดี๋ยวเอาลูกน้องมาเป็นเจ้านายนายเดี๋ยวเอานายกลับมาเป็นลูกน้องคือปรับอยู่ตลอดเวลา แต่สุดท้ายถ้าตัวรากฐานคือตัววัฒนธรรมองค์กร ตัววิธีการทำธุรกิจ ตัวกลยุทธ์ตัวผู้นำพวกนี้มันไม่เข้าที่เข้าทาง ผมมองว่าโครงสร้างมันเป็นเพียงแค่ตัวที่ตาม แบบที่นักวิชาการเราเรียกคลาสสิกนะว่าเป็น structure follow strategy
อืม
นะ strategy มันต้องมาก่อนกลยุทธ์ business model พวกนี้ต้องมาก่อน และการที่กลยุทธ์ business model มันจะมาได้นะครับที่ได้ดีวัฒนธรรมองค์กรก็ต้องเข้ามาสนับสนุนด้วย
อืมแล้วอาจารย์มีความ คิดยังไงคะมุมมองยังไงคะ ว่า ตอนนี้ business strategy บางทีมันอาจต้องปรับเปลี่ยนเร็วขึ้น
ครับ
ดังนั้นเราจะทำโครงสร้างองค์กรมันน่าจะต้องเป็น flat organization มากกว่าที่จะมีหลาย ๆ ชั้น
ถูกต้องครับ จริงๆตอนนี้เริ่มมีการพูดกัน จริงๆ พูดกันมานานแล้วนะครับ แต่ว่ากลับมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
นะคือทุกอย่างตอนนี้มันต้อง dynamic ต้อง agile ต้อง resilient เพราะฉะนั้นไอ้โครงสร้างองค์กรแบบที่เป็น
อืม
layer ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นอันนั้นอาจจะเริ่มล้าสมัยไปแล้ว จริงๆก็ล้าสมัยมานานแล้ว หลายองค์กรก็เป็น flat แต่มันไม่ใช่แค่โครงสร้างองค์กรที่เป็น flat แล้วจบนะการตัดสินใจอยู่ที่ไหน
อืม
ถ้าเกิดการตัดสินใจยังคงอยู่ที่ top ต่อให้เป็น flat ก็ไม่มีประโยชน์
อืม
เพราะฉะนั้นทำยังไงให้กระบวนการตัดสินใจนี้มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุด แบบที่เราเริ่มได้ยินนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะมันคือปลาเร็วกินปลาช้า
อืม
เพราะฉะนั้นจะเร็วได้ที่สำคัญคือตัดสินใจต้องเร็ว
อืม
ทีนี้คำถามตัดสินใจเร็วได้ยังไง การตัดสินใจอยู่ที่ใครฮะอยู่ที่ C level
หรือต้องขึ้นไปบอร์ดทุกเรื่อง
หรือแม้กระทั่งจริงๆคนที่ใกล้ชิดกับลูกค้าที่สุดนั่นแหละครับคุณนั่นเป็นคนที่ตัดสินใจ
อืม
คนที่ใกล้ชิดกับปัญหาที่สุดคุณยังเป็นคนตัดสินใจนะครับ
งั้นถ้าเราสามารถนะคะเราพูดกันเยอะนะคะหลายบริษัทไปดูงานบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเพราะว่าเขาเริ่มมาจากคนที่เป็นคล้ายๆเป็นคนคิดไอเดียแล้วก็เป็น CEO ด้วยเป็นเจ้าของด้วยเป็นบอร์ดด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็มีทีมที่คิดคล้ายๆกันมาร่วมงานกัน
ครับ
อย่างถ้าเราขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันเดี๋ยวอยากจะให้อาจารย์พสุได้พูดถึงองค์กรในประเทศไทยนะคะเผื่อท่านที่ติดตามชมหรือฟังอยู่จะได้เห็นภาพนะคะว่าองค์กรที่ resilient จริงๆเนี่ยมันมีผลลัพธ์ออกมาที่ชัดเจนนะคะโดยตัวเองก็ชอบพูดถึง Facebook นะคะเพราะว่าถ้าเราเป็น user ของ Facebook เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแต่ละวันมันมีฟังก์ชันใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะนี่แสดงว่าเขาอยู่กับลูกค้าจริงๆเขาใกล้กับลูกค้าจริงๆ
ใช่ครับ Facebook เองเนี่ยผมจำได้เคยอ่านเคสหนึ่งนะครับเขา quote คำพูดของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลยว่าถ้าจะเอา Product ใหม่มาเสนอเขาต้องเป็น Product เกี่ยวกับ mobile ถ้าเป็น Product เกี่ยวกับ
อืม
Desktop เมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะ shoot you out of the room เลย
อืม
คือเขาตามตลอดเวลาเขาปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วตลอดเวลานะครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วในประเทศไทยอาจารย์มีตัวอย่างไหมคะว่าบริษัทที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีความเป็นองค์กรที่มี resilient culture
Resilience จริงๆจริงๆต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้แล้วกันนะครับพอดีตัวอย่างเนี่ยอาจจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับเพราะองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยเขามีความพร้อมเขามีทั้งการสร้างเรื่องของภาวะผู้นำมีระบบที่ดีนะครับมีบุคลากรแล้วก็มีวัฒนธรรมองค์กรที่เซ็ตพร้อมเพราะฉะนั้นองค์กรที่มีความพร้อมเนี่ยเมื่อเจอภาวะวิกฤตเนี่ยเขาสามารถที่จะเด้งกลับมาและขยายตัวออกไปได้ที่ผมนึกถึงอย่างรวดเร็วตอนนี้อย่างเช่นเครือซีเมนต์ไทย
อืม SCG
นะครับ SCG ปูนซีเมนต์ไทยนะครับปูนซีเมนต์ไทยจริงๆถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยครับไปดูผลประกอบการเมื่อปีที่แล้วของเขาจะสังเกตว่าแทบไม่แตกต่าง จากปีก่อนนั้นเผลอๆดีกว่าด้วยซ้ำไป
อืม
นะคือคนอื่นเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีตัวเองแย่ลง แต่ของ SCG เนี่ยผลประกอบการกลับดีขึ้นในขณะเดียวกันเขาก็มีกลยุทธ์ที่ปรับตัวให้เข้ากับ ภาวะโควิดภาวะเศรษฐกิจมากขึ้น นะครับและจะสังเกตนะเมื่อกี้คุณเก๋พูดถึงสตาร์ทอัพ องค์กรขนาดใหญ่แบบนั้นนะปัจจุบันกลับมีสตาร์ทอัพอยู่ข้างใน มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของ corporate venture มีสตาร์ทอัพมีแพลตฟอร์มที่ออกมาเช่น NocNoc นะครับ NOC NOC นะครับที่ทำเป็นแพลตฟอร์ม
อืม
แข่งกับ Shopee แข่งกับ Lazada แต่เป็นเรื่องของวัสดุก่อสร้างเกี่ยวข้องกับบ้านอยู่นะ
ก็คือมีแพลตฟอร์มที่ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เมื่อก่อนนี้ถ้าเราบอกว่าโอ้จะซื้อสินค้าของ SCG โหต้องไป
เอเย่น
เอเย่นใช่ไหมคะต้อง
หรือผู้แทนจำหน่ายครับ
ขับรถไปตอนนี้ก็คือมีแคตตาล็อกแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยออนไลน์อ๋อไม่มีแคตตาล็อกละ
ออนไลน์ครับไม่แคตตาล็อกไม่มีแล้วครับคุณเก๋ครับแคตตาล็อกนั่นสมัย Sears แคตตาล็อกครับเมื่อประมาณ1970 กว่า
นึกว่า อ๋อตายละรู้สึก พูดอะไรออกไปเนี่ย
นะแคตตาล็อกไม่มีแล้วครับ
รู้สึกค่ะค่ะ
นะฮะเป็นแพลตฟอร์มเป็นออนไลน์แล้วครับจริงๆก็คือจะมีคือเขาจะมีสองสามอันออกมาด้วยซ้ำไปทั้งSCG
อืม
Home
อืม
ก็ทำอยู่อันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นอยู่ก็คือ Knock Knock ชื่อ NOC NOC
ค่ะ
เป็นแพลตฟอร์มที่เขา spin off ออกมา แล้วก็สามารถซื้อของเกี่ยวข้องกับบ้านทุกอย่าง เครื่องกรองอากาศหลังคาและมีช่องมีช่างอะไรทุกอย่างเสร็จให้หมด
อืม
ก็คือเขาก็พยายามที่จะไปใกล้ลูกค้ามากขึ้น ใกล้ consumer มากขึ้น แบบที่เมื่อกี้คุณเก๋พูดนั่นแหละครับ
ค่ะค่ะก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะว่าทางบริษัทที่มีอายุ100ปี100กว่าปีแล้วนะคะ
ร้อยกว่าปีแล้วครับ
ก็ยังต้องปรับตัวนะคะอะไรที่สำเร็จในอดีตเนี่ยมันไม่ได้พาองค์กรหรือว่าพาผู้นำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้นะคะ ปัจจัยในการทำธุรกิจมันต่างกันไปเยอะเลยนะคะแล้วเราพูดกันตลอดนะคะในไม่ว่ารายการมองหลายมุมหรือว่า CEO Talk รายการต่างๆของห่วงใยไทย Business นะคะหรือสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยที่เราทำร่วมกันเนี่ยเราเห็นเลยว่าการปรับเปลี่ยนองค์กรตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญพอๆกับเรื่องของ strategy เลยนะคะมันต้องเป็นหนึ่งในกลยุทธ์เลยนะดังนั้นถ้าให้อาจารย์สรุปในเรื่องของการเป็น
ใช่
resilient organization เนี่ยกลยุทธ์ กับการปรับตัวมันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันต้องมาพร้อมกันนะจริงๆบอกไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าอันไหนควรจะมาก่อนกัน นะครับคือถ้าเกิดเราไม่องค์กรไม่พร้อมปรับตัวไม่พร้อมแล้วกลยุทธ์เราบางทีคิดได้แต่ทำไม่ได้เพราะตัวองค์กรไม่มี capability รองรับ ผมเองเวลาพูดสอนจะพูดบอกนิสิตตลอดเลยครับว่า strategy เนี่ยมันต้องมาพร้อมกับ change คือถ้าเกิดมี strategy อย่างเดียวโดยไม่มี change ซึ่งเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช่แค่ change แล้วเป็น transformation แล้ว
อืม
มันก็ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็ หวังว่านะคะสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับองค์กรต่างๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะองค์กรขนาดใหญ่นะคะ องค์กรใหญ่เล็กกลาง ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้าง เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ การที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเราจะพึ่งพารัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้นะคะ จะอาศัยนโยบายรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ คนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศหลักๆเลยก็คือภาคเอกชนนะคะ เราก็หวังว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยนะคะที่ทำให้ภาคธุรกิจเรามีการปรับตัวแล้วก็เข้มแข็งอย่างที่อาจารย์ได้เรียนนะคะว่าเป็นลูกบอลนะคะทน นะคะทนต่อสิ่งที่เข้ามากระทบนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยต้องขยายได้ด้วย
ใช่ครับผมครับ
นะคะ หลังจากโควิดหรือว่าในช่วงโควิดจะเห็นเลยว่าหลายธุรกิจก็ขยาย
ใช่ครับ
นะคะอาจารย์ยังมีตัวอย่าง
มันคือโอกาสในการเติบโตแล้วอย่างเช่นเอาง่ายๆนะธุรกิจโรงแรม
ค่ะ ค่ะ
นะที่เราเห็นข่าวนะฮะกลุ่มธุรกิจโรงแรมเรารู้ว่าตอนนี้ประสบปัญหา นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขามีความพร้อมเนี่ยจริงๆคำถามคือว่า มันคือโอกาสในการขยายกิจการ
อืม
จะเห็นเครือใหญ่ๆง่ายๆอย่างของ AWC นะครับก็เลยเริ่มซื้อ นะเริ่มเข้าไปลงทุน
อืม
ในโรงแรมต่างๆมากขึ้นอันนี้ก็เริ่มมีธนาคารพาณิชย์นะไม่ว่าจะเป็นไทยพาณิชย์หรือกสิกรนะครับก็บุกเข้าไปสู่ดิจิทัล
ค่ะ อืม
ทั้งสองธนาคารบอกว่าฉันไม่ใช่ธนาคารต่อไปฉันจะเป็น tech company
อืม
นะมันคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงจริงๆอยากจะเรียนคุณเก๋หรือท่านผู้ชมโดยเฉพาะแม้กระทั่งองค์กรขนาดกลางขนาดย่อมนะครับว่า โควิดเองเนี่ยมันคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับคือ ถ้าเราไม่เปลี่ยนตอนนี้เพราะตอนนี้ทุกคนรู้ว่าต้องเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนตอนนี้จะหาโอกาสในการเปลี่ยนแปลงแบบนี้อาจจะต้องรอวิกฤตครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นจริงๆคิดว่าต้องรีบเปลี่ยนและเปลี่ยนอย่างเดียวไม่พอด้วยนะโควิดมันจะไม่ใช่วิกฤตครั้งสุดท้ายที่เราจะเจอ นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรถึงจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความพร้อมที่จะรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตต่อไปได้อีกนะครับ
ค่ะ ก็ คิดว่า บางธุรกิจนะคะอาจจะ ต้อง มีทุนเพียงพอนะคะเพราะว่าการที่จะผ่านตรงวิกฤตตรงนี้ได้เนี่ย เราอาจจะต้องมาดูว่า เรามีสายป่านแค่ไหนนะคะหลายบริษัทหลายกิจกรรม เราอาจจะต้องหยุด นะคะ บางตอนนี้บริษัทขนาดใหญ่หลายบริษัทเริ่มมาทบทวนเอ๊ะทำไมเรามีบริษัทลูกบริษัทย่อย เยอะมากเลยนะคะแล้วก็บางบริษัทก็ไม่มีธุรกิจแล้วด้วยนะคะการเปิดทิ้งไว้ก็เป็นภาระมีต้นทุนนะคะหรือว่าธุรกิจขนาดเล็กณวันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมาโฟกัสนะคะว่ากล้ามเนื้อเราอยู่ตรงไหนนะคะตรงไหนที่เป็นกล้ามเนื้อที่เราคิดว่าเราต้องออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อเราเข้มแข็ง
ครับ
นะคะกล้ามเนื้อตรงไหนที่เราคิดว่า มันยังมีโอกาสนะคะที่จะเพิ่มความแข็งแรงได้ก็ต้องไปหาตัวช่วยตัวเสริมมานะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่หา partner ทางธุรกิจ
ใช่ครับช่วงหา partner หรือไม่นั้นต่อจากที่เมื่อกี้คุณเก๋พูดนะช่วงในการลดต้นทุน
อืม
นะครับตอนนี้หลายบริษัท ใช้โอกาสเนี่ยใช้วิกฤตเนี่ยมันเป็นโอกาสในการลดต้นทุนหลาย ๆ อย่างนะครับตัวอย่างที่เห็นชัดง่ายที่สุดคือต้นทุนเรื่องของค่าเช่าสำนักงาน
อืม
นะครับตอนนี้หลายบริษัทเปลี่ยนนโยบายออฟฟิศคือในเมื่อทุกอย่าง work at home ได้อยู่ก็ work from home ไปนะจะเข้ามาก็คือต่อเมื่อนะต่อเมื่อมีประชุมนะระบบการจัดที่นั่งกลายเป็น hot seat นะแม้กระทั่งระดับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ นะของบางแห่งเนี่ยก็เป็น hot seat นะคือไม่จำเป็นต้องมานะและหลายบริษัทประหยัดต้นทุนไปได้เป็นล้านล้านบาทเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่า วิกฤตก็คือโอกาสนะคะแล้วแต่ว่าทุกแต่ละท่านจะมองยังไงนะคะเราขอว่าอยากให้ท่านมี mindset ที่ เห็นวิกฤตเป็นโอกาสนะคะแล้วก็ โดยเฉพาะคนที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจนะคะผู้นำขององค์กรเนี่ยต้องช่วยๆกันนะคะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานให้กับทีมงานของท่านนะคะแล้วก็เราหวังว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พสุเป็นอย่างสูงเลยนะคะจากรายการ มองหลายมุมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ